ไปแวะซื้อสตรอเบอรี่ก่อนจ้า มาลูกมา เอาแล้ว สตรอเบอรี่สวยงามจ้าไร่สตรอเบอรี่จังหวัดแพร่ มาถึงจังหวัดแพร่แล้วจ้า อันนี้จุดจำหน่ายสตรอเบอรี่เพิ่นว่า ยังไงลูกสตรอเบอรี่เดี๋ยวค่อยมาซื้อเราไปชมข้างในกันก่อนแล้ว ป้าดอกงอนไก่ สวยงามน้องข้าวทิพย์มาแล้ว เนี่ยต้นสตรอเบอรี่ต้นห้าสิบบาท สวยงามไหมคะ ที่ท่องเที่ยว สวยงามมากๆเลยนู่นไร่สตรอเบอรี่ ป้าเขาเขาไปเบิ้งสตรอเบอรี่ปะ ฮะ นี่ไงลูก นี่ไงมาดูสตรอเบอรี่แล้ว เออนี่นะ แต่มัน มันคือบ่มีหน่วย ถ้าเขาเก็บไปหมดแล้ว ใส่ ใส่ หนูเห็นลูกสตรอเบอรี่อยู่ตรงไหน แม่มาเซลฟี่เซลฟี่งามขนาดพูนะ เซลฟี่เซลฟี่งามขนาด เออนั่นนั่นนะ เอาอีลาเห็นอย่างลูกพูนะเซลฟี่ งามงามงาม
แม่งั้นจะไป
หืม งามค่ะพุ่นเข้าไปถ่ายรูปอยู่พุ่นปะ ปะ ถ่ายรูปอยู่ทางหน้าปะ หืม ใส่ แม่น้องท่านเนี่ยเนี่ยว่าซั่น นี่ต้นดอกอีหยังมาถ่ายรูปน้ำแม่ หืม ดอกไม้กระดาษ ผู้น่ะป้างอนไก่ผู้น่ะยายเมียนถ่ายรูปให้แน่เด้อ ไร่สตรอเบอรี่ฮะ นี่ไงลูกสวยไหม สวยงามมากเลย